เอา เอาโยมส้มเล่าความรู้สึกที่นอน หลับและไม่หลับเป็นยังไง
เราหลับก่อนใช่
เออเอาดูที่ว่าเมื่อคืนที่แล้วหลับแล้วเป็นไงก่อนหลับอ่ะ
ก่อนหลับนะจ๊ะก่อนหลับก็ คือ ถ้านอนนะเจ้าค่ะ นอนปกติรู้ว่านอนรู้รู้ตัวว่านอน แต่ทีนี้ก็รู้สึกว่า หลับ แล้วก็ ผ่อนคลาย แล้วก็ผ่อนคลายรู้สึกว่า มาที่หัวก่อนแล้วก็มาที่ตาให้ให้ให้คลายออกนะคะ
ความรู้สึกใช่ไหม
ก็เลย ใช่ใช่เจ้า มาตามความรู้สึกว่าพิจารณาก่อนนอน ว่าทำไมเหตุการณ์ที่นอนไม่หลับเพราะอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มตั้งแต่ก่อนจะนอนหลับ
ใช่ ก็นั่งนั่งสักพักหนึ่งก็เลย เปิดที่ YouTube ที่พระอาจารย์ส่งไปนะเจ้าค่ะก็เลยนอนลงไปตามที่ตามที่ในภาพนะเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร อืม
ก็เลยดูว่าเอาเขาเริ่มที่หัวที่หัวก่อน
หน้าผาก
เริ่มที่ หน้าผากก่อนแล้วก็
ความรู้สึกไปเจอตรงนั้น
ไปอยู่ตรงนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็คลายออกคลายยังไม่ตรงนี้ยังไม่คลายหรอกพอมาที่ตาก่อนแล้วก็เลยมาที่ตาออกก็เลยรู้สึกว่าคลายที่ตาเหมือนเหมือนมันไม่เกร็งนะเจ้าค่ะ
อ๋อ ก่อนที่มันจะคลาย
มันมันมีจุด
มันความรู้สึกไปรู้ที่ หน้าผากแล้วก็มารู้ที่ตา
ที่ หน้าผาก มารู้ที่ตาจ้ะพอไม่ได้กำหนดว่าให้มาตรงเนี้ยก็ทีนี้ก็ถึงจะคลาย
อ๋อ
ยังยังไม่คลาย
ทำไมเขาไปรู้ตรงนั้นก่อน
ก็ตอนแรกก็ให้ให้ที่หน้าผาก
นั่นที่ทำไมไปรู้ตรงหน้าผากก่อน
เพราะที่ใน YouTube ท่านให้เรียงลงมานะเจ้าค่ะ ที่ให้ให้เอ่ยลงมาเรื่อย
อืม อาตมาว่ามันเกิดจากที่ โยมส้มเคยดูเคยกำหนดตรงนั้นไว้มากกว่า
ๆอ๋อเหรอเจ้าค่ะ
อ่าเราเคยดูตรงหน้าผากไว้ไงจุดนั้นน่ะ เขาเรียกว่าจุดศูนย์รวม
อ๋อ เจ้าค่ะ
แล้วจะรู้อะไรอ่ะ รวมแล้วก็เพ่ง
เพ่งเพ่ง
อ่ารวมตรงหน้าผากหรือรวมตรงตาแล้วเพ่ง
ใช่เจ้าค่ะใช่
หรือมันรู้ตรงจมูกลมหายใจ
อืม
นั่นน่ะคือจุดศูนย์รวมที่เคยทำไว้
อ๋อ เจ้าค่ะ เดี๋ยวพอพอสักพักหนึ่งอ่ะพอรู้แล้วว่าว่าไม่เพ่งแล้วมันจะคลายของเขาเองอ่ะพอไม่ต้องกำหนดเพ่งแล้วนะคลายแล้วก็หลับนะเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนพักผ่อน
อ่า อ่า อ่า
คุยกับเขานะคะ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายพอนั้นเขาก็คลายออก คลายออกแล้วก็มาที่
อืม
จมูกมาที่ปากก็ก็คลายออก
นั่นนะตรงนั้นเคยทำไว้
อ๋อ เจ้าค่ะ
ที่มันดูลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ
อืมก็คลายออกก็เลยอ๋อมาที่ไหล่ไล่ลงมาทีละ step นะคะมาที่แขน มาที่ขา
เก่งหรือเปล่าแขนขา
ไม่ไม่เกร็งจ้ะ ปกติคลายคลายตั้งแต่ตรงนี้มันคลายแล้วที่อื่นก็
นะก่อนที่จะคลายตรงนั้นมันรู้สึกเก่งไหม
เกร็งตอนแรกเกร็งค่ะ
เเรียนรู้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกร็ง
อืม ใช่เจ้าค่ะ
แล้วทำไมถึงผ่อนคลาย
ก็ด้วยดนตรีด้วยมั้งเจ้าค่ะที่และด้วยดนตรีในเกี่ยวกับที่
ก็อาจจะเกี่ยวกันนั้น ดนตรีแบบผ่อนคลาย
ใช่เจ้าค่ะได้ใช่
ใช่ใช่
ด้วยดนตรีด้วยในที่ในที่ที่พระอาจารย์ท่านจะพูดเรียงลำดับลงมาด้วยแล้วดนตรีด้วยมันก็เลยคลายออกด้วยได้โดยที่แบบว่า
อืม อ่า อ่าใช่ กลับไปนิดหนึ่งทำไมตอนแรกมันรู้สึกเกร็ง รู้สึกมีอาการปวดเกร็งมันเกร็งมันปวด
มัน มันเกร็งมันก็ไม่ถึงถึงกับว่าเกร็งมากหรอกเจ้าค่ะแต่แต่รู้ว่ามันมันมันต้านกันอยู่
อืม อ๋อนั่นแหละตรงเกิดจากเราที่เรารวมพลังแล้วเพ่งนั่นแหละ
มันต้านกันอยู่ อ๋อ ใช่
รวมที่ไหนบ้างอ่ะ
รวมที่หน้าผากที่ตา
อ่า อ่าแล้วก็จมูกลมหายใจเข้าออก
จมูก ใช่ใช่เจ้าค่ะ
นั่นแหละจุดศูนย์รวม
กำหนดอยู่ตรง
ที่เราจะกำหนดอะ ที่เราจะดูมันมารวมตรงนั้นก่อน
อืม อ๋อเจ้าค่ะ
แต่ทำไมไม่เคยเห็นจิตศูนย์รวมตรงนี้เนาะ
อ๋อที่ที่ไม่ได้ไม่เคยเห็นน่ะเพราะว่ากำหนดกำหนดตลอดนะเจ้าค่ะ
มันอาจจะไปสนใจที่อื่นมากกว่าเช่นไปสนใจที่
อ๋อ
ใจ
อ๋อ
หรือลมหายใจ
ลมหายใจนะเจ้าค่ะ
หรือหรืออาจจะไปรวมที่ใดที่หนึ่งแต่มันไม่เห็นนะ
อ๋อเจ้าค่ะ
จริงๆมันมีจุดศูนย์รวมตรงนี้อยู่คือจิตที่คิดจะชักชวนจะปฏิบัตินั่นแหละ
อ๋อ
ลอง ลองทบทวนดูนะ แล้วเดี๋ยวค่อยรู้ว่ามันจะรวมยังไงเอาลองคิดว่าจะปฏิบัติ
จะปฏิ
พอคิดว่าจะปฏิบัติอะจิตตัวเนี้ยมันเกิดการชักชวนว่าจะปฏิบัติละ
ก็ ก็มุ่งไปที่ใจมุ่งไปที่จิต
เออเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยจุดเริ่มต้นนะ
พอพอมุ่งไปที่จิต ใช่
เริ่มต้นของการทำกรรมฐาน
มุ่งไปที่จิตที่ใจแล้วก็เพ่งลงไปที่ใจก่อนค่อย
เออ เออแต่ตัวที่เพ่งเนี่ยมันรวมก่อนนะ
ใช่เจ้าค่ะ
รวมที่ไหนรู้ไหม
รวม
หน้าผาก
ใช่
หรือตา
ไม่ถ้า
หรือลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้าออกเจ้าค่ะจุดที่เพ่งจริงๆนะ
เออนั่น แต่ตัวที่รวมที่เพ่งอ่ะอาจจะไม่เคยเห็น เพราะว่าใจมันมุ่ง
ใช่เจ้าค่ะ
มันมุ่งจะไปตรงไหนอ่ะ มันก็ไปตรงนั้นเลย
ใจมันมุ่งที่จะไปตรงลมหายใจเข้า
เออมันก็ไปตรงนั้นเลย
ได้หายใจเข้าออก
แต่ทีนี้จะย้อนกลับมาว่า จิตคิดเริ่มต้นชักชวนจะปฏิบัติตรงนั้นแหละ ตรงเนี้ยเรียนรู้เขาก่อน
เจ้าค่ะ
มารู้ตอนที่เขาคิดชักชวนจะปฏิบัติ ตั้งใจจะปฏิบัติตรงนั้นแหละ เอามาเรียนรู้ตอนปกติตรงนี้เราไม่คิดจะปฏิบัติก่อน
อืม
แล้วพอมาคิดจะปฏิบัติ นั่นนะตรงนั้นนะฮะคือจุดเริ่มต้นของการทำกรรมฐาน
อืมเจ้าค่ะ ตอนแรกตอนแรกว่าจะปัดไม่ไอปฏิบัติก็ก็เพ่งเพ่งนั่งนั่งที่รวมที่ใจแล้วก็มานั่งขึ้น ลมหายใจเข้าออก
อันนั้นต่อจากที่จิตที่ชักชวน
ชักชวนใช่ไหมเจ้าค่ะ
ที่ว่าจิตที่ชักชวนเนี่ยมัน จะมีจุดเริ่มต้นที่มันเริ่มจะปฏิบัติมันคิดว่าจะปฏิบัติอ่ะ
อ๋อก็ก็
แล้วก็จะยังไงอะปฏิบัติตรงเนี้ยกำหนดยังไงแล้วมันถึงจะมาอย่างที่
มามาอย่างที่
ตรงนั้น เนี่ยลองคิดจะปฏิบัติดิ
ก็
แล้วก็จะเห็นว่าจิตเนี่ยมันคิดชักชวนจะปฏิบัติอยู่
ก็ ก็ชักชวนว่าเออนั่งสมาธินะอย่างเงี้ยนั่งสมาธิปฏิบัตินะ
นั่นแหละตัวนี้แหละ
อ่า
เนี่ยตัวเนี้ยแต่ผู้ปฏิบัติอ่ะ
ชักชวนแค่นี้นะเจ้าค่ะ
จะไม่เห็นตัวนี้ ทั้งสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา
อ๋อ ก็เนี่ยถ้าสมมติพระอาจารย์พูดอยู่ตรงเนี้ยก็มันก็ขึ้นเออนั่งสมาธิก่อนนะเออเอามือกับเท้าขึ้นมามือก็แตะ
อ่าตัวเนี้ย อ่าตัวนี้หลังจากจิตคิดชักชวนแล้ว
จ้าใช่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 
แล้วมันก็เลยมีรูปแบบว่าจะนั่งยังไง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เจ้าค่ะ
จะปฏิบัติอย่างไรเนี่ยตรงนั้นอันนั้นเป็นผลตามมา แต่มาเรียนรู้จิตที่คิดชักชวนคิดจะปฏิบัติ
อืม จิตที่คิดชักชวนที่จะปฏิบัติก็
นั่นน่ะตรงนี้เรียนรู้กับเขาแล้วรู้แล้วอย่าไปปฏิเสธเขา
อ๋อเจ้าค่ะ
แล้วก็อย่าอย่าไปเพ่งไปมุ่งอะไรกับเขา เอาแค่รู้ตรงนั้นเนี่ย
อืม
ต่างกับเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้ว่าจิต คิดจะปฏิบัติเริ่มต้นอย่างนี้เป็นยังไง
อ๋อเจ้าค่ะ
เรียนรู้ตรงนี้ก่อน อ้าวแล้วทีนี้ต่อมา ก็ให้เลิกทำแบบนั้น ที่เลิกก็คือ เหมือนกับรถน่ะวิ่งมาวิ่งไปอย่างเงี้ย
อ่าเจ้าค่ะ
เราไม่ได้สนใจเขาอะนะเขาก็มาเขาก็ไปตาม
เจ้าค่ะ
เสียงของเขาอะนะนะทีนี้ก็มาเรียนรู้กับร่างกายแล้วก็จิตใจตรงเนี้ย เขาผ่อนคลายไหม เนี่ย
ผ่อนผ่อนคลายไหม
นะก็มาเรียนรู้
ผ่อน ผ่อนคลาย
เขามาเรียนรู้ตั้งแต่เอาอิริยาบถนอนใช่ไหม
ใช่เจ้า
นอนท่าไหนอ่ะ ก็มา
นอนก็นอนนอนหงายเลยนอนปกติธรรมดา
แล้วมารู้มาสำรวจเรียกว่ามาสำรวจหรือหรือมาเรียนรู้ว่าร่างกายเรานอนท่าไหน
ใช่เจ้าค่ะค่ะ
เห็นไหม แล้วมันผ่อนคลายไหมหรือว่ามันเกร็งอยู่
ก็ตอนแรกก็ก็เกรงอยู่เจ้าค่ะเกรง
เก่งที่ไหนอ่ะ
เกรงเกรงที่ที่ว่าทำไมเกรงที่
หน้าผากตา
ตา หน้าผากตาหูจมูก
เออตรงนั้นแหละนี่นี่
มันจะมาเกรงว่าเอ๊ะทำไมไม่หลับสักทีทำไมตื่นจังอะไร
เออเนี่ยที่ว่านอนไม่หลับมาตั้งนานนะเป็นแรมเดือนอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เจ้าค่ะ ใช่ใช่
เนี่ยมันเกิดจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ นะตรงนี้เราจะเรียนรู้กับเขาแล้วเขาก็จะผ่อนคลายหรือพักผ่อน ใช่ไหมฮะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยต้องต้องมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วพอเขาผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวเขาพักเองอ่ะ
ใช่
นะ แต่ถ้าเราพยายามปฏิเสธเขาผลักไสเขาไม่ชอบหาวิธีแก้ ไม่เลิกหรอก นะ
จะเอาให้หลับให้ได้แต่แต่แต่เนี่ยแต่อันเนี้ยเขาก็ต้านออกแต่อันเนี้ย
เออมันมันอยากจะให้หลับ ใช่ตรงนั้นเลย
ต้านเข้ามาจะหลับอย่างเงี้ยทำไมไม่ให้ฉันหลับ
อย่างนั้นนะ เขาเรียกว่ารับแขก
อ๋อเจ้าค่ะ
แขกมาก็รับตอนรับกับเขามันก็ไม่หลับอะดิ ที่อาตมาบอกว่าแขกมาก็รู้ปิดประตูไม่รับแขก อย่างนั้นเหมือนรถที่วิ่งมาแล้ววิ่งไปอย่างเงี้ย รับรู้เฉยๆนะ
รับรู้รับรู้ในว่าเขามาแล้วนะก็รู้
อ่า อ่าแล้วเขาก็ไป
แค่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแค่รับรู้ไว้แล้วว่ามาแล้ว
เออ แค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็พักผ่อนนะเราต้องการจะหลับอ่ะ แล้วเขาก็พักเองอ่ะ แต่ถ้าเราไปรับแขกอยู่เราไม่ได้พักอ่ะ
ใช่ค่ะจะต้านกันอยู่นั่น
อ่ามันจะต้านกันอยู่มันจะปฏิเสธอยู่มันจะหาวิธีแก้อยู่มันอยากจะหลับอยู่อย่างเงี้ย
ต้านกันแรง แรง ใช่ใช่เจ้า
มันมีต้องการอยู่อย่างแต่วันก็ทำอีกอย่างของมัน แต่ตรงเนี้ยไม่ปฏิเสธไม่ไม่ผลักไสไม่ต้อนรับ รับรู้เฉยๆนะ
รับรู้ว่ามาแล้วนะ
มาก็มาไปก็ไป
มาก็มาไปก็ไปคือไม่ให้ค่าเลยเจ้าค่ะ
เอ่อ ไม่ให้ให้ค่าเออไม่ให้ความสำคัญอะไรก็มัน
ไม่ให้ความสำคัญ
มาก็มาไปก็ไป
คุณจะมาฉันก็รู้แล้วว่าคุณมาคุณจะไปฉันก็ไม่ได้กังวลว่าคุณจะไป
เออ เออแล้วก็ไม่ต้องมาบริกรรมอะไรก็ได้
อืมเจ้าค่ะไม่บริกรรม
นะ เป็นความรู้สึกล้วนๆอย่างเดียวเลยไม่ต้องบริกรรมอะไร
ใช่เจ้า
หรือจะมีคำบริกรรมที่เคยมีก็ก็ให้รู้เท่านั้นเอง
เพราะบางทีเขามาก็รู้ว่าเขามาก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ไม่ได้อะไรก็เฉยๆวางเฉย
เออก็แค่นั้นนะ แต่เหมือนแขกมาเราไม่รับ
อ๋อมาแล้วนะ เราไม่รับ
แล้วเดี๋ยวแขกก็ไป
บางทีก็อ๋อลืมพุทโธเข้าไปอ๋อมาแล้วเหรอไม่เป็นไรฉันรู้แล้วอ่ะฉันก็
อ่า อ่าแค่นั้นเราไม่ต้องไปผลักไสไล่ส่งเขา
ใช่ ก็เลยก็เลยเป็น
แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรแบบเหมือนเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำ
เป็นการที่นอนตื่นสายเลยทีนี้
ไม่ไรตื่นเมื่อไหร่ก็แล้วกันไม่มีปัญหาแล้ว
เจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่าแล้วก็ปิ่นโตเข้ามาเดี๋ยวเขาก็มาตั้งไว้หน้าห้องเองนั่นแหละ
เจ้าค่ะตื่นสายสองวันแล้วเจ้าค่ะ
อ่าเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มหลับได้ดีสองอัน แล้วมันจะมีวิธีอย่างอื่นอีกไหม มันคิดจะทำอะไรก็มันต่อไหม
มันก็มีตอนนอนอยู่ก็เออลุกนั่งสมาธิก่อนดีไหมอะไร
เออตรงนี้ไม่ต้องทำ
เขาจะมา เขาจะมาเขาจะมา
เออให้รู้เขา
เออทำไมเธอไม่ลุกนั่งสมาธิ
ถ้าหากว่าเราทำก็ไปลงร่องเก่าเหมือนแผ่นเสียงตกร่องนั่นแหละ
วัน ใช่เจ้าค่ะ อ๋อเจ้า
เรียกว่าเราไปรับแขกก็ว่าเอาแขกมาแล้วต้อนรับกับสู้หน่อย หาข้าวหาน้ำให้กินหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไม่เลิกกันดิเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงร่องเก่าอีกกันแหละก็ไม่หลับอีกเนี่ย
ก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องไม่ไม่เป็นไรเราไม่เราไม่อยากนั่ง
เออไม่ต้องทำไม่ว่าอะไรไม่ต้องทำ
เรา ก็เลยนอนก็เลยนอนต่อ
เออนอนพักผ่อนเราต้องการพักผ่อน เห็นไหมจะหลับไม่หลับไม่เป็นไรนะปล่อยเขาไปอย่างนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเขาก็หลับเอง
แต่แต่การนั่งสมาธิเนี่ยเขาจะมาสะกิดบ่อยนะเจ้าค่ะ
ตัวตัวนี้แหละที่เราเคยทำไว้
มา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 บ่อย
อ่าเนี่ยก็รู้เขาเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ ณตอนที่ยังไม่ได้คุยกับพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ยังไม่แน่แนะนำ
อ่า
โยมจะนั่งลุกขึ้นมานั่งก็ตั้ง
นั่นแหละตรงนี้แหละแล้วมันทำให้ไม่หลับ
อ๋อเพราะจิตมันรวมแล้วมันมันต้านแล้ว
ในนี้ ก็ใช่มันจะทำให้ไม่หลับมันต้องไม่ทำแบบนั้น
ทีนี้พอเป็นพอไปหลับมันก็ มันก็ไม่ไม่ไม่หลับให้แล้วทีเนี้ย
อ่า ใช่ต้องไม่ทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเขาก็พักผ่อนผ่อนคลายสบายๆไม่ใช่ทำแล้วมันจะให้มันหลับหรอกทำแล้วมันกลับไม่หลับ
เจ้าค่ะ ไม่หลับเจ้าค่ะ
มันขึ้นวิถีอยู่เรื่อยไม่ลงภวังค์
ตอนแรกโยมคิดว่าเออทำเสร็จแล้วพอจิตนิ่งแล้วอ่ะมันก็คงจะหลับแต่ไม่หลับ
นั่นน่ะทำมากี่เดือนแล้วอ่ะแบบนั้นน่ะ
ทำบ่อยอยู่เจ้า
แล้วทำไปทำมามันก็เลยไม่หลับ
กลายเป็นกังวลในการหลับ
เออ นั่นแหละก็เรียนรู้กับเขาก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเขาก็
เจ้าค่ะ
ลงภวังค์เอง
เจ้าค่ะ
รักษาภวังค์นั่นน่ะวิธี ถ้าเข้าใจเขาแล้วก็ง่ายๆ
เจ้าค่ะอาจารย์
ไม่ต้องไปทำอะไร ทำสมาธิทำอะไรไม่ต้องทำหรอก ทุกอิริยาบถไม่ต้องทำอยู่
ไอ้สองวันเนี่ยที่พระอาจารย์ให้คำแนะนำไปนะเจ้าค่ะ
นั่นน่ะอยู่แบบปกติธรรมดา
ก็ก็อยู่แบบปกติธรรมดาไม่ต้องไป คิดจะ
ไม่ต้องกำหนดไม่ต้องดูไม่ต้องทำอะไรกับเขาหรอก
ไม่ต้องให้นั่งไม่ต้องอะไรไม่กำหนดนั่งไม่กำหนดอะไรจะมาก็ปล่อยไป
ใช่ เออให้เรียนรู้เฉยๆนะอยู่แบบพักผ่อนนะ
เหมือนที่ ไปเลย ไม่เป็นไรฉันอยู่ได้เธอไม่ต้องมาอย่างนี้
นะ นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเขาก็สบายๆนะฮะไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
เจ้าค่ะ
อย่าไปทำให้เขารู้อย่างทำสมาธิเนี่ยไม่ต้องทำ แล้วก็ไม่ต้องไปทำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆด้วยอยู่เฉยๆตรงนั้นแหละ แล้วก็ยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเรียนรู้กับที่เป็นอยู่นั่นนะ